สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนูทุกๆท่านเลยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานชาวราศีธนูค่ะ เรามาดูกันซิว่าอะไรนะคะกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีชาวราศีธนูกันบ้างนะคะ ขอพลังงานชาวราศีธนูทุกๆท่านเลยค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนู ว้าว สวยงามจังเลยนะคะ ไม่ได้เห็นนะคะ ความสวยงามขนาดนี้สำหรับชาวราศีธนูในช่วงนี้เลย เรียกว่าความสุขค่ะ ความสุขล้วนๆกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ คุณค่าทางชีวิตทางใจแล้วก็ทางกายจริงๆนะคะ ใบแรกก็สิบถ้วย สามถ้วย สองถ้วย เรียกได้ว่านับถอยหลังสู่ความสุขความอุดมสมบูรณ์ความ abundance ในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณกำลังได้เก็บเกี่ยวความอุดมสุขนะคะของตัวคุณเอง ขอ Ten of Cups ใบแรกก่อนเลยนะคะ ไม่ว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นอยู่กับคุณในตอนนี้แล้วก็เวลานี้ช่วงที่คุณเข้ามารับชม คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่พิเศษที่สุดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคือความความเติมเต็มชีวิตของคุณ ความสุขในชีวิตของคุณ คุณมีช่วงเวลาแห่งความสุข ความปรารถนาในชีวิตอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณกำลังได้ได้พบเจอช่วงเวลาแห่งชีวิตที่ที่ไม่สามารถที่จะเหมือนกับว่ามันเกินคำบรรยายจริงๆ กับความรู้สึกความสุขที่มันท่วมท้น คุณอาจจะมีช่วงเวลาดีๆกับใครบางคน คุณอาจจะมีช่วงเวลาของครอบครัวบางอย่างที่เกิดขึ้น คุณอาจจะได้พบเจอพบรักกับเนื้อคู่คู่แท้ คุณอาจจะได้ใช้เวลาความโรแมนติกความรักกับใครบางคนในช่วงนี้ คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้พบเจอพบรักนะคะ อย่างไม่ทันได้ตั้งตัว หรือรู้สึกว่าในช่วงนี้วางแผนอนาคตนะคะ มีเกณฑ์ได้สละโสด มั่นหมายวางแผนอนาคตมีลูกมีบุตรนะคะ เลยทีเดียวเขาเรียกว่ากอบเกี่ยวความสุขความอุดมสมบูรณ์ คือบางท่านก็คุยกันมานานแล้วนะคะ มันถึงเวลาที่จะได้สละโสดกันสักทีหนึ่งวางแผนอนาคตร่วมกัน ด้วยการมีลูกหรือว่าการ plan อะไรบางสิ่งบางอย่างร่วมกันนะคะ หรือว่าคุณกำลังได้ออกเดทกับใครมีใหม่นะคะ เป็นเดทครั้งใหม่ความรักครั้งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น เรียกได้ว่าช่วงนี้ถ้ารู้สึกว่ามีความสุขแล้วอยู่ๆงานก็เข้ามามีงานอีเวนต์บ่อยๆ หรือว่าได้ไปงานสังสรรค์งานปาร์ตี้งานรื่นเริงบ่อยๆ อาจจะได้พบเจอพบรักกับใครบางคนที่ที่รู้สึกว่าถูกชะตาต้องตาต้องใจนะคะ หรือว่าออกงานอีเวนต์บ่อยๆ ทำงานบ่อยๆ ช่วงนี้ไปเที่ยวบ่อยๆ ก็ระวังเรื่องสุขภาพด้วยเช่นกันนะคะ Two of Cups พลังงานของความรักความผูกพันเรื่องของ Soul Connection หรือว่า Soul Contract นะคะ บางสิ่งบางอย่างของใครบางคนจะได้กลับมาพบเจอกันนะคะ มันเป็นช่วงเวลาของความสุขจริงๆนะคะ ไม่รู้จะจะพูดยังไง มันเป็นความสุขอบอุ่นมากๆเลยในช่วงนี้ ถ้าคุณรู้สึกพิเศษกับตัวเอง ถ้าคุณรู้สึกว่าอยากที่จะทำอะไรเกี่ยวกับตัวเองมากขึ้น เช่นอาจจะโสดก็ได้ คุณอาจจะโสดมากๆ แล้วคุณก็รู้สึกว่า อยากไปเที่ยว อยากไป ทำผม อยากแต่งหน้า อยากแต่งตัวสวยๆ อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองบางอย่างในช่วงนี้ แสดงว่าพลังงาน energy ของคุณในช่วงนี้คือแฮปปี้มีความสุขมากๆ แล้วก็กำลังดึงดูดค่ะ เรียกได้ว่าดึงดูดของความอุดมสมบูรณ์ของความสุขชีวิตของคุณจริงๆ ดึงดูดในเรื่องของความรัก ดึงดูดในเรื่องของการเงินการงาน ทุกอย่างเต็มที่มากๆเลย มันเต็มที่จนรู้สึกแปลกว่าคุณกำลังได้พบเจอเรื่องราวเซอร์ไพรส์ในชีวิตของคุณแบบแปลกๆนะคะ อยู่ๆก็ได้นัดเดทนัดพบเจอกับใครบางคน เพื่อนทักมาชวนไป hang out หรือว่าได้ เอ่ออยู่ๆก็มีใครเข้ามาขอคุณแต่งงานสละโสดมั่นหมายนะคะ หรือว่ากำลังได้พบเจอเนื้อคู่ที่ห่างกันไปนานแล้วได้กลับมา เป็นพลังงานที่ไม่น่าเชื่อจริงๆค่ะ ไม่รู้ว่าจะใช้คำพูดใด ซึ่งมันมีความรู้สึกที่ได้ยินก็คือความมหัศจรรย์มากๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ไม่ว่าตอนนี้แรงปรารถนาคุณจะจะคืออะไร แต่คุณกำลังได้สมหวังค่ะ เรียกได้ว่าความสุขสมหวังในครั้งนี้เป็นความสุขสมหวังที่คุณรอคอยนะคะ คุณกำลังได้เติบโตในด้านจิตวิญญาณ คุณกำลังได้เติบโตในเรื่องของวิถีชีวิตของการเก็บเกี่ยวกอบเกี่ยวนะคะ ความการเงินการงาน การเติบโตในวิถีชีวิตที่คุณอยากที่จะเป็น อยากที่จะได้ อยากที่จะสร้างมันขึ้นมา เพราะฉะนั้นช่วงนี้คุณมี energy พลังงานที่ดีมากๆ แล้วก็ดีมากๆที่สุด perfect มากๆเลยนะคะ ไม่รู้จะจะใช้คำพูดใดนะคะ เรียกได้ว่าอะไรที่คุณไม่คาดคิดคาดฝันกำลังจะเกิดขึ้นแน่นอนเกี่ยวกับความรัก เกี่ยวกับผู้คนรอบตัวนะคะ แล้วก็ความสุขที่คุณอาจจะรู้สึกว่าอยู่ๆก็มีความสุขมากๆ จนคุณจนคุณรู้สึกพิเศษกับตัวเองมากๆนะคะ ขอพลังงานชาวราศีธนูค่ะ สวยงามจังเลยนะคะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ หรือว่าคุณอาจจะรู้สึกฝันถึงใครบางคนนะคะ หรือฝันถึงใครบางคน รู้สึกถึงใครบางคน มีพลังงานจาก Earth Sign Nature Sign นะคะ ส่งมาถึง เช่นคุณอาจจะได้ยินเสียงนก ได้ยินเสียงธรรมชาติ ได้ยินเสียงลม ต้นไม้ อะไรแบบนี้ค่ะ เหมือนกับว่าเป็นทรายส่งสัญญาณทำให้คุณมีความสุขนะคะ ด้วยว่าพลังงานมันพิเศษมากๆจริงๆนะคะ ชาวราศีธนู แล้วก็คนที่เป็น Soul Contract ของคุณ Soul Connection หรือพลังงานของ Twin Flame เขาคิดถึงคุณนะ เขาส่งความรักความผูกพันมาให้กับคุณ คุณกำลังได้พบเจอความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ความรักความผูกพันที่รอคอยและตามหาที่รอกันมานานแสนนานค่ะ รู้สึกแบบนั้นนะคะ The Chariot ค่ะ คุณกำลังได้ ได้รับข่าวดีจากแดนไกลทางไกลนะคะ คนแดนไกลกำลังเดินทางมาหาใครเนาะนะคะ เรียกได้ว่าได้รับข่าวดีข่าวใหญ่จากแดนไกลเลยทีเดียวนะคะ คุณมีโอกาสได้พบเจอพบรักกับคนต่างชาติ หรือว่าคนที่มีความแตกต่างกันในเรื่องของศาสนาอายุที่ต่างกัน หรือว่าคุณวุฒิวัยวุฒินะ แล้วก็เรียกได้ว่าถ้าช่วงนี้คุณอาจจะได้เดินทางบ่อยๆนะคะ เดินทางไกลบ่อยๆ หรือว่าได้ไปสถานที่บางสถานที่ แล้วคุณรู้สึกว่ามันพิเศษมากๆสำหรับคุณ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ไหน ขอให้คุณระมัดระวังนะคะ ระมัดระวังว่าการเดินทางหรือว่าการพูดคุยกับใคร ติดต่อกับใครนะคะ คนคนนั้นเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่านะคะ ต้องระวังด้วย intuition ของคุณ ทำงาน ทุกเวลานะคะ อะไรที่หวาดระแวงบางทีเรารื่นเริงมากเกินไป แบบนี้เรากะจะรู้สึกว่าคือเรามีความสุขมากเกินไป เราไว้ใจใครมากเกินไป หรือว่าเรากำลังมีสุขมีความสุขเพลิดเพลินกับการเดินทาง มันอาจจะทำให้เรา ไม่ได้ระมัดระวังอะไรก็ได้ เพราะฉะนั้นทุกอย่างเป็นดาบสองคมนะ ต้องมีสติมีสมาธิกับตัวคุณเองเสมอนะคะ แล้วการเดินทางไกลในช่วงนี้ทำให้คุณได้ได้พบข่าวดี ได้รับข่าวดี ได้รับข้อความ ได้รับ message นะคะ ได้ได้รับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ energy พลังงานของคุณดีมากๆเลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นพลังงานความสุขจริงๆนะคะ คุณอาจจะได้ plan เดินทางกระทันหันนะคะ หรือว่าได้พบเจอพบปะกับใครบางคนอย่างกระทันหันนะคะ หรือว่าสิ่งที่คุณรอคอยคือการเฉลิมฉลองค่ะ เฉลิมฉลองประสบความสำเร็จในเรื่องของการงาน หรือว่าเฉลิมฉลองเกี่ยวกับ plan การเดินทางเดินทางไกลนะคะ หรือว่า เตรียมปาร์ตี้ hang out อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ เกี่ยวกับคนที่คุณรู้จักนั่นเองนะคะ หรือว่าคนที่เป็นเพื่อนๆของเพื่อนคุณแนะนำใครให้แนะนำใครให้คุณรู้จัก หรือว่ามี contact เกี่ยวกับงานนะคะ อาจจะเป็นงานที่ทำในเรื่องของธุรกิจ ทำงานธุรกิจร่วมกัน หรือว่าการเดินทางร่วมกัน หรือว่าเป็น contact ที่เกี่ยวกับการสื่อสารการต่างประเทศอะไรแบบนี้นะคะ คุณอาจจะได้โยกย้ายสาขา ไปต่างประเทศ โยกย้ายสาขาไปสู่ทิศทางงานใหม่หรือตำแหน่งใหม่หน้าที่การงานใหม่ๆนะคะ Two of Wands เกิดขึ้นค่ะ นั่นหมายถึงว่าโอกาสใหม่ๆในเรื่องของการโยกย้าย คุณกำลังมองหาอะไร คุณกำลังได้รับสิ่งนั้นนะคะ Page of Pentacles ขอให้คุณมั่นใจ เชื่อมั่นว่าคุณจะโยกย้ายสู่ในทิศทางที่ดีของชีวิตค่ะ เรื่องบางเรื่องคุณรู้สึกได้ด้วยสัญชาตญาณของคุณเอง ว่ามันดีไม่ดี มันจะเป็นไปได้ไหม แต่คุณจะต้อง ออกจาก comfort ออกจาก comfort zone ของตัวคุณเองให้ได้ กล้าที่จะทำสิ่งใหม่ กล้าที่จะโยกย้าย กล้าที่จะได้รับโอกาสใหม่ๆ กับการงาน หรือว่าอยากที่จะเรียนต่อศึกษาเรียนต่อเรื่องของภาษานะคะ หรือว่าปริญญาโทหรืออะไรสาขาอื่นๆ แบบนี้ลงคอร์สอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้เช่นกันเพื่อส่งเสริมเรื่องของการงาน หรือว่าความรู้ที่คุณกำลังที่จะได้รับหรือว่าเพิ่มเติมต่อยอดในเรื่องของธุรกิจนะคะ หรือแต่ว่าก็ต้องระวังด้วยเช่นกันนะ เพราะว่าเรียนลงคอร์สคุณก็ต้องศึกษาหรือว่าเช็คสถาบันนั้นๆ อย่างอย่าง ให้น่าเชื่อใจนะคะ บางอย่างในช่วงนี้ก็มีความสุขค่ะ แต่บางเรื่องก็อาจจะต้องรอจังหวะนิดนึงนะคะ โอกาสอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันนั่งรอนะคะ อาจจะเป็นความรักก็ได้ เพราะว่าบางท่านอาจจะรู้สึกว่าเพิ่งเปิดใจกับเปิดใจเปิดทางเกี่ยวกับความรักครั้งใหม่ อาจจะยังไม่ได้เจอเลยสักทีเดียวนะคะ The World เกิดขึ้นค่ะ ไพ่สวยงามมากๆ ชาวราศีธนู คุณมีเกณฑ์ได้โชคลาภนะคะ สวยงามมากๆ Ace of Pentacles ค่ะ คุณรู้ไหมว่า การเดินทางไกล การเดินทางต่างประเทศทำให้คุณได้พบเจอ โชคลาภ การงานการเงิน นะคะ แล้วก็ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะเดินทาง คุณรู้สึกมีความสุขกับตัวเองมาก แล้วคุณอยู่กับที่มากละ ถึงเวลาที่คุณจะต้องเหมือนกับเปลี่ยน เปลี่ยน energy ของตัวคุณเอง ไปสู่การเดินทางสักหน่อยหนึ่งนะ เช่นอาจจะ plan ไปเช้าเย็นกลับแบบนี้ หรือว่าไปต่างประเทศก็ได้ คุณจะได้มีโอกาสเหมือนกับว่ามี มีโชคลาภการเดินทางเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าสิ่งที่คุณรอคอยนะ นี่คือสำคัญมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของอาจจะได้ตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่ ได้โบนัสนะคะ ได้การ offer ได้รับของขวัญ ได้รับการเซอร์ไพรส์เรื่องของการเงินการงาน หรือว่าการโยกย้ายการเติบโตในเรื่องของธุรกิจ เติบโตอย่างยิ่งใหญ่มากๆ เพราะว่า The World นะคะ หรือว่ายิ่งคุณทำอะไรเกี่ยวกับการลงทุน หรือว่าทำงานออนไลน์เสริมไปด้วยเนี่ยยิ่งดีมากๆเลยนะคะ งานออนไลน์เสริมนะคะ มีงานหลักอยู่แล้ว มีงานออนไลน์ หรือว่าคุณกำลังได้ อยากที่จะ มีเงินลงทุนอะไรบางอย่างก็ทำได้เลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นช่วงจังหวะที่ที่ได้ทำแล้วก็ได้รับ มีเกณฑ์มีโอกาสที่ในอนาคตที่คุณจะได้มีเงินทองไหลเข้ามาในกระเป๋านะคะ มีเงินใช้ไม่ขาดมือ หรือว่าเกี่ยวกับการต่างประเทศ การติดต่อสื่อสารการต่างประเทศ การได้โยกย้ายไปอยู่ต่างประเทศที่อยู่ที่อาศัย หรือว่าการได้เปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆของคุณเนี่ย มันทำให้คุณได้ยิ่งทำให้คุณได้เติบโตประสบความสำเร็จมากๆเลยทีเดียวนะคะ เรียกได้ว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ และเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณรอคอยนะคะ เป็นเรื่องของการเงินนั่นเองค่ะ ถ้าคุณรอรอเรื่องของการเงินแล้วอยากให้การเงินคุณโฟลว์มากขึ้น แน่นอนค่ะ งานเสริมจ็อบเสริมเป็นเรื่องที่คุณจะต้องหยิบจับ แล้วก็ทำเลย นะคะ อาจจะเป็นงานออนไลน์อย่างที่บอกนะ ทำบล็อกทำงานออนไลน์ หรือว่าการเดินทางท่องเที่ยวนะคะ การทำคอนเทนต์อะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้เช่นกันนะคะ หรือว่าการลงทุนค้าขายออนไลน์แพลตฟอร์มอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ หรือว่าสิ่งที่คุณทำไว้แล้วอะมันกำลังจะเกิดผลนั่นเอง ใครที่ทำแล้ว ใครยังไม่ทำ ถึงเวลาที่คุณจะต้องลุยแล้วค่ะ เพราะว่าคุณรู้ไหมว่าอนาคตที่มันกำลังจะเกิดขึ้นต่อไปเนี้ย มันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงได้เสมอเลย พลิกผันได้เสมอ แล้วมัน แล้วทุกอย่างมัน มันสูงขึ้นสูงขึ้น คุณคิดดูคุณ คุณกำลังจะมีเงินเข้ามาในกระเป๋าสมมติ มันกำลังจะมีเงินเข้ามาในกระเป๋าคุณก้อนหนึ่งหนึ่งแสนบาทนะคะ ในช่วงเวลาเร็วๆเนี้ย แต่ว่าอีกหนึ่งแสนบาทในเวลาระยะเวลาแบบห้าปีอ่ะ มันอาจจะเป็นแค่ ค่าเงินที่อยู่แค่หมื่นเดียวก็ได้ หนึ่งหมื่น บาท เพราะฉะนั้นคุณจะต้องเตรียมตัวแผนสำรองไว้ เพราะว่าช่วงนี้เป็นโอกาสดีมากๆที่คุณจะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองว่าหยิบจับอะไรที่เป็นอะไรใหม่ๆ อยากที่จะทำงานใหม่ อยากเปลี่ยนงานใหม่ คุณก็สามารถที่จะส่งงานหรือว่ามองหางานใหม่ได้เลยนะคะ หรือว่าสัมภาษณ์งานแล้วก็ได้งานนะที่ที่รอคอยไว้นั่นเองค่ะ สวยงามมากๆจริงๆนะคะ เรียกได้ว่าการเคลื่อนไหว energy ของคุณนะคะ ถ้าคุณมี intuition แบบใดนะคะ ก็เริ่มแล้วก็ลงลุยได้เลยนะคะ จงมั่นใจในตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ เพราะว่าไพ่สวยงามมากๆเลย มีแต่เรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Page of Cups ค่ะ อย่างที่พูดไป คุณต้องหาจังหวะโอกาสกับตัวเอง ให้ตัวเองได้ลงทุนอะไรใหม่ๆนะคะ ลงทุนในการเรียนรู้ของคุณ Page of Cups คือความคิดสร้างสรรค์ ไอเดียดีไซน์นะคะ การเป็นตัวตนของคุณ ความเป็น ความเป็นอิสรภาพ ความเป็นเด็ก ความน่ารัก ความเป็นคนที่ชอบแต่งตัว ชอบแต่งหน้า หรือว่าชอบว่ายน้ำ หรือว่าชอบเดินทางไกล ความอิสระ freedom ของคุณ ความสนใจ การงานการเงินที่คุณรู้สึกคุณอยากที่จะเป็น อยากที่จะได้ เช่นคุณอาจจะมีเงินมีความมั่งคั่งร่ำรวย ใช่ไหมคะ คุณก็ต้องลงทุนเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการเงิน เอ๊ะ เมื่อไหร่นะ ฉันจะได้ มีอิสรภาพในด้านการเงินแบบนี้ เงินไหลเข้ามาเป็น passive income นะคะ เข้ามาในกระเป๋าหลายช่องทาง คุณจะต้องลงทุนเรื่องของความรู้เรื่องของการเงิน ลงทุนอะไรดี เริ่มต้นอะไรดีนะคะ รอคอยรอจังหวะบางอย่าง ลงทุนไปแล้วก็ต้องรอคอยจังหวะนะนะคะ มันจะขึ้นทีเดียวพรวดพลาดมันก็ไม่ได้อะไรแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นการที่คุณมีการวางแผนยาวๆ อนาคต ห้า ปี สิบ ปีเนี่ยดีมากๆเลย เพราะว่ายิ่งคุณลงทุนได้เร็วมากเท่าไหร่ในตอนนี้นะคะ ลงทุนกับตัวเองคิดในเรื่องของการเงินนะ แล้วคุณจะ อนาคตอะคุณร่ำรวย อนาคตอะคุณจะมีเงินเข้ามาในกระเป๋ามากๆเลยนะคะ ไหล ไหลมาเทมา มีเงินใช้ไม่ขาดมือ มี มีการเพิ่มกำลังกำไรในอนาคตได้มากขึ้นด้วยนะคะ นี่คือสิ่งที่สวยงามมากๆ ที่ ที่ไพ่ต้องการจะบอกนะคะ แล้วก็ ยิ่งคุณ ยิ่งคุณ รู้สึกว่า ทำแล้วมันเป็นตัวตนของคุณ หยิบจับแล้วมันเป็นตัวของคุณเอง รับรองได้ค่ะว่าปังมากๆนะคะ รุ่งเรืองมากๆเลยทีเดียว แล้วก็ มีโอกาสที่คุณจะได้เดินทางไปต่างประเทศด้วย เขาเรียกได้ว่าอาจจะอยู่ๆก็ไม่เคยคิดว่าจะได้เดินทางไปต่างประเทศ หรือว่าไม่ได้คิดว่าจะเดินทางไปยุโรป อยู่ๆอนาคตวันหนึ่งคุณได้ไป หรือว่าจะมีใคร offer หรือว่าเชิญคุณ หรือว่ามี plan กับคุณได้ไปนะ เพราะนั้นอาจจะเป็นเพื่อนอาจจะเป็นอะไรก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรนะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ทำธุรกิจหุ้นส่วนกับเพื่อนแบบนี้นะคะ จะทำอะไรคุยอะไรก็คุยกันให้เคลียร์นะคะ สัญญงสัญญานะคะ ธุรกิจคือธุรกิจงานคืองานเพื่อนคือเพื่อนนะคะ เพราะว่าเงินทองไม่เข้าใครออกใครนะคะ สวยงามมากๆค่ะ ขอคำตอบหน่อยค่ะ ขอคำตอบที่กำลังจะเกิดขึ้น โรแมนต์นะคะ เรียกได้ว่าความรักความโรแมนติกกำลังจะเกิดขึ้น ถ้าคุณพบเจอใครสักคนหนึ่งแล้ว เรียกได้ว่าต้องคุยและเรียนรู้กันไปก่อนแบบเพื่อนและใจเย็นๆนะคะ เพราะว่าคุณกำลังเจอความรักความโรแมนติกและความรักความโรแมนติกอะค่ะ อย่างยั่งยืนตลอดชีวิตเลยเนี่ย ไม่ได้มาแค่ แค่ปีสองปีที่คบกันแน่นอนนะคะ คือได้มาจากความสัมพันธ์ที่เป็นแบบผู้ใหญ่ step by step อย่างที่ไพ่ขึ้นอยู่ เพราะฉะนั้นความโรแมนติกกำลังจะเกิดขึ้น แล้วก็บางท่านถึงเวลาสละโสดจริงๆ คุณอาจจะได้รับเซอร์ไพรส์ขอมั่นหมายขอแต่งงานนะคะ หรือว่าได้โยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยตามคู่รักคนรักเนาะ เพราะว่าขึ้นพลังงานที่สวยงามมากๆจริงๆนะคะ Unlikely ค่ะ Compromise บางอย่างไม่เป็นดั่งใจที่คุณคิดหรอกนะคะ แล้วก็ไม่ได้เป็นตามว่าเออมันจะต้องเป็นอะไรแบบนี้แบบนี้หรือเปล่านะ เพราะฉะนั้น การประนีประนอมการพูดคุยนะคะ ความยุติธรรมความเท่าเทียมกันในความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ เขาเรียกได้ว่าเจอคู่บุญบารมีที่เท่าเทียมกันและก็ศีลเสมอกันนะคะ Divine Masculine แล้วก็ Divine Feminine แล้วก็อะไรก็ตามแต่ที่มัน มันรู้สึกว่าเป็นประเด็นอะไรก่อนอันนี้ค่ะ เดี๋ยวทุกอย่างมันจะคลี่คลายเป็นไปทางที่ดี ค่อยๆคุย ค่อยๆตัดสินใจนะคะ สวยงามมากๆเลย ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ